ค่ะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ท่านใดกำลังตามหารถกระบะบ้านๆราคาหลักหมื่นไปใช้งานกันอยู่นะคะ ในวันนี้กระซิบบอกเรามีมาให้ชมกันแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะที่เหมาะแก่การใช้งาน เข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกนะคะ ไปกันได้สบายค่ะ Toyota Mighty X นะคะ สภาพพร้อมใช้งานภาษีพรบปี หกหก เอกสารพร้อมโอนนะคะ พวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะ กระจกมือหมุนนะคะ ภายในสภาพตามในรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน ขับขี่ใช้งานได้ปกติค่ะ ทางใกล้ทางไกลไม่หวั่นบรรทุกหนักไปได้สบายนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ที่ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คันนี้ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ โดยรวมแล้วขับขี่ได้ปกติพร้อมใช้งานภาษีปี หกหก นะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมรถด้วยตนเองนะคะ ติดต่อโทรศัพท์ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลย ติดต่อผู้ขายโดยตรงและเพื่อประโยชน์ของท่านขอแนะนำให้ไปดูรถ ตรวจสอบสภาพของรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพราะทางด้านของแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ